โอ้โห คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นศึกเซตเตอร์แบกทีม 10 เต็ม 10 ล้านแตกสหรัฐจับพรพรรณเดินพรมแดน พร้อมกับสั่งปิดตายตัวเซตของออร์แลนโดเป็นที่เรียบร้อยทำเอาอเมริกาเองขนลุกครับกับเรตติ้งของแมตช์ชิงชนะเลิศระหว่างเต็ง1พบกับเต็ง2ซึ่งมีการพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับว่าตัวเซตนี่แหละจะเป็น key man จะเป็นกุญแจสำคัญในการพาทีมชนะได้สำหรับเกมนี้ ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามา preview สถิติของทั้ง 2 ทีมตลอดการเจอกัน และก็สถิติของพรพรรณกับตัวเซตอันดับ 1 อย่างฮิลลี่ซิดนีย์ว่าใครจะโดดเด่นจนสามารถถลิง 1 ล้านดอลลาร์กลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิม คลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้เลยนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลลีกสหรัฐอเมริกาครับที่ต้องบอกเลยว่าเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยหลังจากพลิกล็อกทั้ง 2 ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นอันดับ 1 อย่างโอมาฮาซูเปอร์โนวาเจอกับอันดับ 4 อย่างอินดี้ไนท์ก็พลิกแพ้ไป 3-2 เซตหรือว่า Orlando Valkyries ทีมอันดับ 3 ของตารางเจอกับแอตแลนตาไวท์ทีมอันดับ 1 ของตารางก็กลายเป็นออร์แลนโดที่เล่นดีกว่าเอาชนะไปได้ 3-1 เซตแล้วเกมนั้นเนี่ยผมพูดไปเยอะมากนะครับว่าพรพรรณมีส่วนสำคัญประมาณ 80% กับการพาทีมชนะที่เหลือเนี่ยก็เป็นตัวตีทีเด็ดที่ขาดนะครับทั้งแคสบาวจากการบล็อกและก็อเบอร์ครอมบีจากการเล่นเกมรุกโดยการโคจรมาเจอกันรอบนี้ครับจะเป็นแมตช์ที่ 5 ของการแข่งขันระหว่างออร์แลนโดพบกับอินดี้อิกไนท์ซึ่งในรอบปกติคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วทั้งหมด 4 ครั้งนะครับก็ชนะ 2 แพ้ 2 ทั้งคู่โดยอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับ Orlando Valkyries ครับก็มีการเดินพรมแดงครับโดยพรพรรณเองก็แต่งตัวสวยรวมถึงผู้เล่นหลายต่อหลายคนทั้งซิดโนราอาเบอร์ครอมบีที่ขึ้นไปรับรางวัล Opposite ยอดเยี่ยมประจำปีของทางรายการ PVF กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่า relax กันแบบเต็มอิ่มแต่ว่าทาง Orlando Valkyries ครับยังมีการถูกใจกับช็อตการเล่นของพรพรรณในช็อตที่สามารถทำแต้มได้ 1 คะแนนและก็เป็น 1 คะแนนที่การันตีความสำเร็จคือจังหวะนั้นเนี่ยแรนดี้เล่นกันยาวประมาณ 3-4 จังหวะแล้วพรพรรณเนี่ยใช้ความนิ่งใช้ความเก๋าเป็นประโยชน์นะครับก็หลอกบล็อกเล่นบอล2ทำแต้มไปได้โดยที่ปลดล็อกทุกอย่างจากที่ผู้เล่นเหนื่อยๆเนี่ยกลับมามีแรงฮึดมีโมเมนตัมกลับมาอีกครั้งหนึ่งและก็ยังมีวิดีโอช็อตที่ในห้องแต่งตัวนะครับที่ผู้เล่น Orlando Valkyries นั้นดีใจกันแบบอุตลุดหลังจากเอาชนะแอตแลนตาไว้ได้สำเร็จผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศซึ่งยังรวมไปถึงทางสื่อใหญ่ของวอลเลย์บอลอเมริกาอย่าง PVF ครับก็มีการโพสต์รูปพรพรรณเป็นตัวแทนของ Orlando Valkyries ในการเจอกับอินดี้อิกไน รอบชิงชนะเลิศ และก็ยังมีการประกาศโค้ชยอดเยี่ยมนะครับก็เป็นโค้ชของแอตแลนตาไวท์ที่รับรางวัลนี้ก็ต้องให้จริงๆครับชนะมา 12 เกมรวดไปแพ้เกมสุดท้ายเนี่ยก็เลยเปิดจุดอ่อนให้กับออร์แลนโดแก้เกม scout เกมจนชนะได้ในที่สุดคือการเดินพรมแดงทั้งแคสบาวทั้งลิซี่วันเดอร์ไวท์ก็แต่งตัวกันสวยเลยครับรวมถึงพรพรรณด้วยเอาละเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับมาพูดถึงสถิติการเล่นของทั้ง 2 ทีมระหว่างออร์แลนโดเจอกับอินดี้อิกไนท์คู่นี้อย่างที่ผมบอกครับเจอกันมาทั้งหมด 4 ครั้งนะครับเป็นออร์แลนโดชนะ 2 แพ้ 2 อินดี้ก็ชนะ 2 แพ้ 2 เช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาไล่เรียงตั้งแต่เกมแรกนะครับเจอกันวันที่ 11 มกราคมอินดี้อิกไนท์ครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะออร์แลนโดได้ในบ้านซึ่งเกมนั้นเหมือนเป็นเกมที่ 2 ของ Orlando Valkyries ด้วยนะครับก็ไปแพ้ตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลนะครับแพ้ไปตอนนั้นเนี่ย3-1 เซตโดยออร์แลนโดครับเหมือนจะมีการรวมทีมยังไม่เต็มฟอร์มกันนะในช่วงนั้นนะครับพรพรรณก็เพิ่งเล่นแล้วการเล่นกับแคสบาวการเล่นกับนาตาลีฟอสเตอร์เนี่ยก็ยังไม่เข้าใจกันมากเท่าไหร่เซตแรกออร์แลนโดชนะไป 25-13 คะแนนถือว่าขาดนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นอินดี้อิกไนท์ที่เล่นเป็นปีแรกของฤดูกาลและก็เป็นการก่อตั้งทีมครั้งแรกด้วยนะครับก็ชนะรวด 3 เซตเลย 25-19 25-17 และก็ 25-21 คะแนนซึ่งในเกมนั้นครับตัวเซตที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดเป็นฮิลลี่ซิดนีย์นะครับที่แอสซิสต์ไป 44 แอสซิสต์กับ 15 ขุดบอลรวมไปถึงการทำแต้มจากการบล็อกได้ 1 คะแนนและก็ทำแต้มทั้งหมดในการโจมตีเนี่ย6 คะแนนส่วนพรพรรณนะครับในการเจอกับอินดี้อิกไนท์ในเกมแรกก็ถือว่าฟอร์มเต็มหลอดเลยนะครับคือเซตแจกอุตลุดแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมไปทั้งหมด 35 แอสซิสต์กับ 15 การขุดบอลและได้ลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่เกมที่ 2 ในลีกอเมริกานี่คือเกมแรกที่เจอกันนะครับเป็นฝ่ายออร์แลนโดเนี่ยแพ้ไป 3-1 เซตหลังจากนั้นกลับมาเจอกันอีกในรอบ 1 เดือนนะครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ก็กลายเป็นออร์แลนโด Valkyries พลิกกลับมาเอาชนะเอาคืนล้างแค้นได้สำเร็จเอาชนะไป 3-1 เซตนะครับโดยเซตแรกเป็นอินดี้อิกไนท์ที่ชนะได้ก่อน 28-26 คะแนนแต่ว่าหลังจากนั้นเหมือนกับเกมแรกเลยครับออร์แลนโด run ยาวๆ 3 เซตรวดชนะไป 25-19 25-21 และก็ 25-20 ซึ่งในเกมนี้เองครับออร์แลนโดได้โอกาสเล่นในบ้านด้วยก็เลยโชว์ฟอร์มร้อนแรงและก็เหมือนจะเป็นแมตช์ที่ชนะ run ยาวๆ 9 เกมรวดด้วยโดยเกมนี้พรพรรณก็แอสซิสต์ไปได้ทั้งหมด 44 แอสซิสต์กับ 2 ขุดบอลและก็มีการบล็อกอีก 2 คะแนนแถมยังลงเล่นเป็นตัวจริงตลอดทั้ง 4 เซตอีกด้วยส่วนฟอร์มของฮิลลี่ซิดนีย์เกมนี้เนี่ยแอสซิสต์ไปได้ทั้งหมด 52 แอสซิสต์กับ 11 การขุดบอลฮิลลี่ซิดนีย์ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นนะที่ฟอร์มการเล่นดีแล้วก็แอสซิสต์ได้เป็นอันดับ 1 ของลีกอเมริกา นี่คือเกมที่ 2 ครับออร์แลนโดก็ย่ำแค้นได้สำเร็จ แล้วต่อมาเกมที่ 3 ครับ เจอกันในวันที่ 30 มีนาคม เกมนี้เนี่ยออร์แลนโดยังคงเล่นในบ้านครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ไปพลาดท่าแพ้อินดี้อิกไนท์3-2 เซต โดยอินดี้อิกไนท์เนี่ยชนะไปก่อน 25-21 นะครับ หลังจากนั้นออร์แลนโดก็มา run แซง 25-20 อีกเซตหนึ่งก็มา run แซงได้อีก 25-21 คะแนน แต่ว่าฝั่งอินดี้เนี่ยเขาก็มาไล่ตามตีเสมอ 2-2 เซตด้วยสกอร์ 25-21 จนสุดท้ายครับต้องต่อยาวๆกันเซตที่ 5 กลายเป็นอินดี้อิกไนท์ที่ชนะไป 15-11 คะแนน โอ้โห เป็นแมตช์ที่น่าเสียดายมากนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วพรพรรณเองก็มีการแอสซิสต์ไปได้ 36 แอสซิสต์กับ 10 ขุดบอล เกมนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนตัวเซตสำรองลงมานะครับชาร์เตอร์เมเลนี่ก็ลงมาเล่นนะครับ ก็ทำได้เพียง 13 แอสซิสต์เท่านั้น ส่วนฮิลลี่ซิดนีย์ครับยังคงรักษามาตรฐานเดิม แอสซิสต์ได้แบบฉ่ำมากๆนะครับทำไป 57 แอสซิสต์กับอีก 4 คะแนนส่วนเกมสุดท้ายที่เจอกันครับเป็นเกมล่าสุดที่เพิ่งแข่งขันกันไปวันที่ 25 เมษายนที่แล้ว ซึ่งก็เป็นการเล่นในบ้านของ Indy Ignite นะครับโดยรูปเกมออร์แลนโดตอนนั้นยังเค้นฟอร์มออกมาไม่ได้นะครับแต่ก็ยังสามารถรักษาระยะห่างด้วยการเอาชนะไป 3-1 เซตคาบ้านของอินดี้เลยโดยเซตแรกเนี่ยเป็นอินดี้ที่ชนะไป 25-22 คะแนน ส่วนเซตที่ 2 ครับกลายเป็นออร์แลนโดที่มา run แต้มยาวๆ 3 เซตรวดชนะไป 25-16 26 24 28-26 กลายเป็นว่าชนะไป 3-1 เซต ซึ่งเกมนี้พรพรรณเกิดปราชญ์ก็โชว์ทีเด็ดนะครับแอสซิสต์ไป 47 แอสซิสต์กับ 8 ขุดบอล มีส่วนสำคัญอย่างมากในเกมรุกออร์แลนโดนะครับ ส่วนตัวเซตหลักอย่างฮิลลี่ซิดนีย์ก็ยังรักษามาตรฐานเดิมนะ 51 แอสซิสต์กับ 11 การขุดบอล และก็ยังทำแต้มได้อีก 4 คะแนน ถือว่าฮิลลี่ซิดนีย์น่ากลัวเลยครับกับตำแหน่งตัวเซตในแต่ละเกม 4 เกมเนี่ยตัวของเขาเองก็แอสซิสต์ได้มากแบบผิดหูผิดตา แล้วแอสซิสต์มากก็ยังไม่พอนะครับยังมีผู้เล่นแนวรุกอย่างเทเลอร์อัสซานีที่ทำคะแนนได้ 26 คะแนนในเกมเจอกันล่าสุดด้วย ส่วนออร์แลนโดเองเกมล่าสุดเนี่ยเป็นซิดโนรานะครับที่โชว์ฟอร์มหักดิบทำไป 19 คะแนนกับอีก 13 การขุดบอล คือถ้ามองจากสถิติตรงนี้แล้วเนี่ยเกมนัดชิงจะออกหน้าไหนก็ได้นะครับเพราะอินดี้อิกไนท์ไม่ใช่ทีมที่อ่อนด้อยเลย พวกเขาสามารถเอาชนะโอมาซูเปอร์โนวามาได้เนี่ยแล้วเกมนั้นตัวเซต MVP อย่างฮิลลี่ซิดนีย์ครับก็แอสซิสต์ไปทั้งหมด 60 แอสซิสต์โอ้โห เยอะมากนะครับ และก็ยังทำแต้มได้อีก 9 คะแนน รวมไปถึงอีกเหตุผลหนึ่งที่อินดี้อิกไนท์เขาสามารถชนะได้ก็คือ มีการกระจายแต้มกันมากขึ้นนะครับผู้เล่นหลายคนก็ทำแต้มเป็นกอบเป็นกำนะ แต่ว่าก็เป็นคาจิกนีน่านะครับที่ทำได้ 25 คะแนนเกมเดียวนะครับ ซึ่งก็ยังมีเทเลอร์อาซานีที่เหมือนโดนทำได้ไป 12 คะแนน แล้วก็มีเดอร์เบียแอนนาทำได้ 17 คะแนน ยังรวมไปถึงมาทายไลเดียที่ทำได้ 14 คะแนน นี่คือเหตุผลที่ อินดี้ไนท์สามารถเอาชนะได้นะครับมีการกระจายแต้มกันเยอะส่วนเซตเตอร์ของโอมาซูเปอร์โนวาในเกมนี้ก็ไม่น้อยหน้านะแอสซิสต์ไปได้ทั้งหมด62 แอสซิสต์กับอีก 7 คะแนนในการทำแต้มก็เป็นพอดาซ่าแม็กนะครับที่ทำแอสซิสต์ได้เป็นกอบเป็นกำแต่ละคนก็โหดทั้งนั้นแหละแต่ว่าออร์แลนโดก็ไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่เหมือนกันโดยสถิติของพรพรรณกับฮิลลี่ซิดนีย์นะครับผมก็มีการเปรียบเทียบเป็นที่เรียบร้อยโดยพรพรรณเองครับการแอสซิสต์ทั้งหมดในลีกของอเมริกานะครับก็ทำไป 1,082 แอสซิสต์กับ 98 เซตเฉลี่ยการแอสซิสต์ต่อเซตเนี่ย 11.4 แอสซิสต์กันเลยทีเดียวซึ่งก็ยังมีการพาสบอลการจ่ายบอลเนี่ยที่สูงถึง 25.8% สำหรับการจ่ายบอลในเกมรุกนะครับการเสิร์ฟเอสเนี่ยเสิร์ฟลงไปทั้งหมด 15 เอสส่วนการทำแต้มนะครับทำไปทั้งหมด 31 คะแนนฮิลลี่ซิดนีย์ทำไปทั้งหมด 99 คะแนนถ้าพูดถึงความแตกต่างในเรื่องการทำแต้มเนี่ยพรพรรณก็แตกต่างกับฮิลลี่ซิดนีย์ชัดเจนนะครับแต่ถ้าพูดถึงการเซตการจ่ายบอลผมว่าพรพรรณเองก็ไม่น้อยหน้าฮิลลี่ซิดนีย์นะครับเพราะได้เราดูแต้มจากการเซตเนี่ยแน่นอนว่าฮิลลี่ซิดนีย์เขามีแต้มถึง 1,277 คะแนนส่วนพรพรรณ 1,082 แอสซิสต์มันก็เป็นความต่างที่ชัดเจนนะครับแต่อย่าลืมว่าจำนวนการลงเล่นต่อเซตเนี่ยพรพรรณ98 เซตฮิลลี่ซิดนีย์113 เซตแต่อีกอย่างหนึ่งเลยที่มันมองได้กับสถิติการแอสซิสต์หรือว่าสถิติการจ่ายบอลคือการแอสซิสต์เฉลี่ยต่อเซตนะครับบอลมัน 11.04 แอสซิสต์ส่วนฮิลลี่ซิดนีย์ 11.30 แอสซิสต์ความต่างมันไม่เยอะนะครับไม่เยอะจริงๆถ้าเกิดได้ผมคาดเดารูปเกมเกมนี้ก็ต้องสู้กันที่ตัวเซตอย่างแท้จริงเพราะถือเป็น key man และก็จิ๊กซอว์สำคัญเลยนะครับการหลอกบล็อกการจ่ายจังหวะไหนที่มันจะพอดีพอดีให้หัวเสาให้ตัวรุกเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ตัวเซตในการคุมจังหวะเกมส่วนอีกสถิติหนึ่งที่เราจะมาอัปเดตกันนะครับก็เป็นสถิติภาพรวมของทั้ง2ทีมโดยจำนวนการเซตที่เล่นเนี่ยอินดี้อิกไนเล่นมากกว่า116เซตนะครับก็หมายความว่ามีการยืดเยื้อกว่าส่วนออร์แลนโดเนี่ย110 เซตการทำแต้มทั้งหมดของทีมนะครับอินดี้ก็ทำไป 1,594 คะแนนออร์แลนโด 1,543 คะแนนเปอร์เซ็นต์การโจมตีครับเรียกว่าต่างกัน 0.01 ก็คืออินดี้ 36.7% ออร์แลนโด 36.6% หรือแม้แต่ประสิทธิภาพในการจ่ายบอลในการเล่นเนี่ยอินดี้ใน 22.0% ครับออร์แลนโด 24.8% นี่คือความห่างอันดับแรกที่ตัวเลขมันเยอะนะครับก่อนหน้านี้ตัวเลขห่างเนี่ยไม่เยอะเลยและก็การแอสซิสต์ของทีมอินดี้ในแอสซิสต์ไป 1,514 แอสซิสต์ส่วนออร์แลนโด 1,457 แอสซิสต์แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การแอสซิสต์ต่อเซตเนี่ยออร์แลนโดเป็นอันดับ1นะครับคือ 13.25 แอสซิสต์ต่อเซตส่วนอินดี้เนี่ย 13.05 แอสซิสต์หรือแม้แต่การเสิร์ฟ ace นะครับ ก็ถือว่าออร์แลนโดมีความห่างชัดเจน และก็น่าจะเป็นอาวุธหลักสำคัญในการเจอกันด้วย อินดี้เนี่ยเสิร์ฟ ace 98 คะแนน ส่วนออร์แลนโดเสิร์ฟ ace ไป 124 คะแนน และจำนวนการบล็อกครับ การบล็อกเนี่ยโหดทั้งคู่นะ อินดี้ Ignite 290 Orlando Valkyries 236 ส่วนการขุดบอลครับ การขุดบอลก็ยังเป็นอินดี้ Ignite นะที่ขุดบอลมากกว่าคือ 1,917 ครั้งออร์แลนโดเนี่ย 1,837 ครั้ง ซึ่งแต้มรวมทั้งหมดที่ทำได้นะครับ ก็เป็นฝั่งของอินดี้แหละที่เขาทำแต้มได้มากกว่า เพราะจำนวนการลงเล่นต่อเซตมากกว่า โดยอินดี้เนี่ยสามารถทำได้ 1,982 แต้ม ส่วนออร์แลนโดสามารถทำได้ 1,903 คะแนน นี่คือสถิติของทั้ง 2 ทีมนะครับที่เปรียบเทียบให้เห็นความต่างชัดเจนเลย เอาละถ้ามองจากสถิติตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเห็นชัดเกินไป เพราะว่าอินดี้เขาเล่นมากกว่านะครับก็ต้องมีสถิติที่เหนือกว่าเป็นธรรมดา แต่ถ้าเกิดได้พูดถึงจุดเด่นของแต่ละทีมนะครับอินดี้ Ignite ก็เป็นทีมที่มีเกมรับแข็งแกร่งนะครับเพราะว่ามีบล็อกเฉลี่ยต่อเซตเนี่ยสูงถึง 2.50 ครั้ง ก็น่าจะแสดงให้เห็นถึงแนวรับหน้าตาข่ายที่มั่นคง และมีจำนวนการบล็อกแต้มรวมสูงสุดเนี่ย 290 บล็อกนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละเขามี middle block ที่ทรงพลัง และที่สำคัญครับ การเซตของเขาก็จะประมาทไม่ได้ รวมถึงการรับบอลที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งผู้เล่นน่าจับตามองเนี่ยก็เป็นลิเบโรกับ middle block แหละ รวมถึงตัวเซตอีกต่างหาก ส่วน Orlando Valkyries ครับจุดเด่นเลย อย่างที่เราเห็นในเกมเจอกับแอตแลนตาไว้นะครับเกมรุกมีประสิทธิภาพสูงมาก ซึ่งใช้โอกาสได้คุ้มค่า ขนาดเจอทีมอันดับ 2 อย่างแอตแลนตาไว้ที่มีเกมรุกพอๆกันออร์แลนโดยังฉีกขาดยับเลย รวมถึงจังหวะเสิร์ฟครับที่มีนาตาลีฟอสเตอร์ที่เสิร์ฟอันตราย หรือว่าแคสบาวเนี่ยก็เสิร์ฟอันตรายเช่นเดียวกัน จุดเด่นก็คือปิดเกมจากลูกเสิร์ฟได้ อีกหนึ่งสิ่งที่มองเห็นได้ชัดเลยก็คือการเคลื่อนไหวการต่อบอลที่ยอดเยี่ยม แม้ว่าการแอสซิสต์ต่อเซตเนี่ยจะน้อยกว่า แต่ค่าเฉลี่ยทุกอย่างดีกว่าหมดเลยครับ ทั้งการโจมตีทั้งการขุดบอลทั้งการแอสซิสต์คือสูงกว่าทางอินดี้ Ignite หมด นั่นก็คือใช้โอกาสเนี่ยได้คุ้มค่าจริงๆสำหรับผู้เล่นน่าจับตามองก็หลายคนเลย ทั้งพรพันธ์ทั้งอาเบอร์ครอมบีทั้งคาสบาวแต่ว่าผมคาดเดานะ อาจจะมีผู้เล่นโดดเด่นในเกมนี้ออกมาอีก ผมว่าน่าจะเป็นซิดโนราแหละ หรือไม่ก็เป็นนาตาลีฟอสเตอร์ที่เขาจับทางไม่ได้ เพราะแน่นอนอินดี้ Ignite เขาก็น่าจะ scout เกมล่าสุดของออร์แลนโดด้วยที่เอาชนะได้ และก็ผ่านเข้าชิง ซึ่งในเกมนั้นผู้เล่นโดดเด่นก็มีหลายคนนะ ทั้งอาเบอร์ครอมบีคาสบาวลินซี่วันเดอร์ไวท์หรือแม้แต่คาวนิชาวานเนี่ยแล้วเกมนี้ซิโนราอาจจะฟอร์มพุ่งขึ้นมาก็ได้ ยังไงก็ต้องรอชมรอตามกันนะครับ และอัปเดตล่าสุด รางวัลโค้ชยอดเยี่ยมเป็นโค้ชแอตแลนตารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำปี ก็เป็นบิทานี่อาเบอร์ครอมบีงานนี้ และก็รางวัลเซตเตอร์ยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์เป็น ฮิลลี่ซิดนีย์ต้องมาลุ้นต้องมาดวลกันหน่อยนะครับว่าใครจะแข็งแกร่งมากกว่ากันยังไงก็รอชมรอติดตามครับตี 3ของวันนี้ดึกหน่อยแต่ว่าอร่อยแน่ลุ้นกันว่า Orlando Valkyries จะล้มน้องใหม่อย่างอินดี้ Ignite ได้หรือเปล่าแล้วก็มาลุ้นพรพรรณสร้างประวัติศาสตร์อันล้ำค่าเป็นคนเอเชียคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ในลีกของสหรัฐอเมริกายังไงรอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย